วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดสัตว์เลี้ยงที่สวนจตุจักรนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูนกมังครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ร้านเจ๊เล็กข้างหน้าเลยครับที่มีกระต่ายก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวเดินไปดูกันเลย ก็ เริ่มกันตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับตรงตลาดศรีสมรัตน์ วันนี้วันศุกร์แต่ว่าแปลกเงียบผิดปกติไปเลย จริงๆมันจะคึกคักวันพุธนะครับเพราะมีร้านเลคนก็มาเยอะพวก ปลาจากตลาดฟิตวิลเลจอะไรที่ราชบุรีเขาก็มาขายด้วยครับ ไว้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูที่นั่นบังคับเห็นโหใหญ่มากเดี๋ยวหาเวลาหาจังหวะและโอกาสก่อนครับเดี๋ยวพาไปดู ดูร้านนี้ก่อนเป็นนก ร้านหนึ่งแต่ว่าป้ายข้างๆเป็นเจ๊เล็ก มีตามนี้เลยครับเลิฟเบิร์ดฟอรัสนี้เท่าไหร่ครับพี่
สองพันห้าครับ
ตัว สองพันห้าร้อย ครับนี่ตัว สองพันห้าร้อย นะครับ มาดูที่ร้านเจเล็ก อันนี้ร้านเจเล็กหรือร้านหนึ่งอะพี่เห็นมีสอง
ร้านเจ๊เล็กครับ
อ๋อโอเคครับ เขาก็ยืนยันแล้วว่าเป็นร้านเจเล็กครับมีกระต่ายด้วย เดี๋ยวเราไปดู นกร้านอื่นกันครับ เดี๋ยวเดินตรงสีสมรัตน์ไปเลย แล้วไปเข้าตรง ที่เป็นทางเข้าตลาดสัตว์ปีกครับ ค่อนข้างเงียบเหงานะครับวันนี้ เมื่อวันพุธมาเนี่ยโอ้โหแน่นเลย นี่วันนี้จะพาดูแต่แค่นกนะครับปลาอะไรเดี๋ยวไว้ดูวันหลัง เงียบเงียบเลยวันนี้ครับเงียบมากไม่รู้นกจะเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงเนี้ยครับ เงียบมากเลยวันนี้ ยังมีรถมานะครับเดี๋ยวผมรีบเดินก่อนให้รถตรงนี้ก็สะดวกแล้ว เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนวนไปดู ในซอยตรง ร้าน น้องเนยก่อน ร้านเนย กลับมาเปิดหลายร้านแล้วเนี่ยร้านตรงเนี้ย ลุงจวนอีกร้านตอนนั้นยังไม่เปิดเลยนะลุงจวน มีพี่คนหนึ่งเขาบอกแต่ก่อนลุงจวนอ่ะร้านจะอยู่ตรงห้างมิกก่อนสร้างครับ แต่หลายปีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นลูกแกทำแล้วครับลุงจวน แกน่าจะวางมือแล้วอายุเยอะแล้วลุงจวน ร้านเนย ร้านเนยครับ ก็ไม่มีคนอยู่นะครับว่าจะถามราคาสักหน่อย เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน พาราไดเบิร์ดก็ขายกรงนกนะครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยนี่พาราไดเบิร์ด เดี๋ยวดูร้านเจ๊หนึ่งก่อนเจ๊หนึ่ง ลูกนกอะไรเนี่ยกรีนชิค ฟอพัดนี่ตัวเท่าไหร่ครับเบน พันห้าครับ พันห้า ถ้าไซส์นี้อะครับ ไซส์นี้จะไซส์นี้จะ สองพันแปดนะครับไซส์นี้ sun conure ร้านนี้ก็ที่บอกขายแต่ กรงไก่อย่างเดียวเลย
ทำไมจิกกี้แกมเหรอ ดุนะเลยเข้าบ้าน
แจ้สวยงามตัวละร้อยครับ นี่ไก่แจ้สวยงาม ข้างในก็มีอีกนะแต่เป็นไก่ อันนี้ร้านปานี มันกำลังกินแอปเปิลเลย เดี๋ยวดูเจ๊เล็กกันครับ เจ๊เล็กขายนก เจ๊เล็กขายนก
เดี๋ยวไปดูข้างล่างรอเจลก่อน
นกเยอะมากครับแต่เจ๊แกไม่อยู่
จะได้คุ้มตัว ซื้อมันหน่อยแล้วแหละ พี่ป้อนพี่ป้อนแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากเลยเอาขาว น้ำตาล
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
พันแปด
นี้พันแปดแล้วเจ้าตัวเนี่ยครับ
อันนั้นหมื่นสอง
อันนี้จะหมื่นสองนะครับ หมื่นสอง หมื่นสองนะครับตัวนี้เดียวเอง เดี๋ยวดูเจเล็กไอ้ดูร้านนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูเจเล็กกัน ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้สามพันห้านะครับ สามพันห้า สวยเลยแหละ โตแล้วไม่ต้องเอาไปปั้นแต่ไม่รู้ว่ามันจะเชื่องหรือเปล่าครับผมก็ไม่เคยเลี้ยงนกเหมือนกัน เจเล็กอีกสาขาครับ เจเล็กอีกสาขา โห น่าจะหลายหมื่น ตัวนี้เท่าไหร่ครับสีแดงนะครับ สีแดงตัวนี้จะ สามหมื่นห้าสีเขียวอะครับ อ๋อเป็นคู่คู่ละสามหมื่นห้านะครับ ไซส์นี้ คู่ผู้เมียเลยสามหมื่นห้าสวยเลยครับตัวนี้ นกเยอะมาก เนี่ยขนาดเหมือนไซส์ลูกนะตัวยังเบ้อเร่อเลยครับ คู่สามหมื่นห้านะครับ แดงเขียวเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง สามหมื่นห้าตัวนี้เลยคู่นี้เลย ใช้ได้ครับแต่สวย สวยมาก เดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้ต่อว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ก็ขอจบการสำรวจตลาดนกเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นวันศุกร์แต่วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยเงียบๆครับคนก็ไม่มีก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้รอดูในช่องได้เลยครับสำหรับตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ